โอ้ เป็นไงลูก
โบแม่โบ แม่ลูก
ไม่เป็นไรแม่ ไม่เป็นไร
พ่อคะพ่อพาลูกเข้าบ้านก่อน ลูกไป
ไม่เป็นไร ลูก
เป็นไงบ้างลูก กี หมดทุกข์หมดโศกนะลูกนะอยู่กับยายเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วนะลูกนะ
ใจเย็นนะเป้
คุณไปก่อกวนโบกับลูกทำไม
เนียนไม่ได้ไปก่อกวน เนียนแค่อยากไปเยี่ยมหลานเหมือนที่คุณกับคุณน้าไปบ้าง ไม่ได้เหรือไงคะ
คุณแน่ใจเหรอว่าไปเยี่ยม คุณทำให้เด็กตกใจมากรู้ไหม เด็กตัวเล็กแค่นั้นถ้าพลาดตกขึ้นมาจะเป็นยังไง
เนียนก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่าเด็กคนนั้นมันมีอะไรสำคัญนักหนา คุณกับคุณน้าถึงได้ไปเยี่ยมมันบ่อยๆทั้งซื้อเสื้อผ้า ซื้อของเล่นไปประเคนในทุกวัน เนียนถามดีๆว่าใครคือพ่อของเด็ก เขาก็ไม่ตอบ มันก็ต้องมีขู่บ้างเป็นธรรมดา แต่เนียนไม่ใช่คนใจยักษ์ใจมารที่จะทำร้ายเด็กตัวเล็กๆได้ลงคอหรอกนะคะ เนียนว่าเพื่อนของคุณน่ะ ตื่นตูมมากเกินไป
แล้วตกลงได้คำตอบที่อยากรู้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะ แต่เนียนจะคาดคั้นเอาความจริงจากปากเขามาให้ได้
ไม่เห็นต้องเหนื่อยเลย อยากรู้ถามผมก็ได้
ตาเป้
บุ้งกี เป็นลูกของผมกับคุณโบ ชัดเจนไหม
ฉันนึกแล้วไม่มีผิดอ่ะ แล้วฉันกับลูกล่ะคุณจะเอาทิ้งไว้ที่ไหน
ผมไม่เคยมีความคิดจะทิ้งคุณกับลูกเลยนะ
แต่ก็ไม่คิดจะทิ้งมันกับลูกเหมือนกัน คุณจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะคุณเป้ คุณจะต้องเลือก ถ้ามีมัน ก็ต้องไม่มีฉัน
หนูเนียนหนูเนียนให้ใจเย็นก่อนแล้วเราก็คุยเรื่องนี้กันอีกทีนะลูกนะ เราก็อย่าพูดจาหักหาน้ำใจเขานักสิตาเป้ หนูเนียนนะเขาท้องแก่อยู่นะลูก
จะท้องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตาเป้ ตาเป้
ถ้าฉันจะเอาชนะเธอไม่ได้ ก็ให้มันรู้ไป ถ้าฉันขอหย่า ยายพานีคงแทบคลั่ง ฉันยังมีตัวประกันอยู่กับตัว จะกลัวอะไร
ใช่ใช่ไปถูกโรงพยาบาลแล้วล่ะ นาคุ้นคุ้นชื่อแล้วรู้สึกว่าจะชื่อคุณหมอโชติวงศ์หรือโชติรักอะไรนี่แหละ ถ้าหากว่าได้ความคืบหน้ายังไงแล้วก็แจ้งรีบโทรบอกนะทันทีเลยนะ ก็ขออย่าให้ข้อสงสัยของแจ้งเป็นจริงก็แล้วกัน บอกตรงๆ น้าน่ะ อยากเลี้ยงหลาน
คุณหมอโชติวงศ์ไม่อยู่ค่ะ ไปต่างประเทศอีกสองอาทิตย์ถึงจะกลับ
น่าเสียดายจังเลยนะครับ แล้วถ้าผมจะขอประวัติการรักษาของคุณจัตราพรวันนั้นจะได้ไหมครับ
มันเป็นข้อมูลส่วนตัวของคนไข้อะค่ะ เราให้ไม่ได้จริงๆ
ขอแอบดูนิดเดียวได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ ต้องได้รับความยินยอมจากคนไข้ก่อนนะคะ
ความยินยอมจากสามีพอได้ไหมครับ
จะโผล่มาได้นะแกถ้าจะไม่ทันนัดอยู่แล้ว
นี่บัตรประชาชนผมครับเช็คข้อมูลได้เลย ช่วงที่ภรรยาผมไม่สบายผมไม่อยู่นะครับ เธอไม่ยอมบอกว่ามารักษาตัวที่นี่เป็นอะไร ผมเป็นสามีควรจะทราบนะครับ เธอกำลังตั้งท้องด้วย
รอสักครู่นะคะ ต้องปรึกษาหัวหน้าก่อน
เขาจะให้ดูไหมวะ
แกเป็นสามีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไม่น่ามีปัญหาหรอก สวัสดีครับผมแจ้งล่านะครับ ผมไปช้านิดนึงนะครับ ผมเสร็จธุระเลย ครับครับขอบคุณครับ ถ้าจะช่วยลูกค้ารายนี้นะฉันจะชาร์จแกไอ้เป้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน คุณหมอเขียนไว้ว่าคนไข้ยังไม่ทันได้กลืนสารอันตรายใดๆลงท้อง ช่องปากปกติดี ไม่มีอาการแทรกซ้อนค่ะ
แล้วไม่มีผลตรวจจากหมอสูเลยเหรอครับ
มีเท่านี้ค่ะ
ขอผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ให้หลานอยู่กับพ่อแม่นะปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะลูก
ใช่ ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองจ้างเขาเลี้ยงด้วย
มันเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมนะ หนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น
ไม่ต้องหนีแล้วละโบ อยู่กับพ่อแม่นี่แหละ
วินาทีนี้ ให้บุ้งกีอยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ ขอแค่บุ้งกีปลอดภัยก็พอ
ทุกอย่างมันจะจบเร็วขึ้นนะ ถ้าโบไปคุยกับคุณประวันให้รู้เรื่องรู้ราว
พ่อเห็นด้วยนะ ตกลงกันเลยว่าจะเอายังไงให้ผู้ใหญ่ทางนู้นเข้ามานั่งคุยด้วย เมียเขาจะได้ไม่อาละวาดอีก
ให้พ่อกับแม่ไปด้วยก็ได้นะโบ
เราจะเก็บไปคิดดูนะคะ
โบกลัวที่จะเจอคุณประวัน เพราะไม่อยากจะใจอ่อนอีกแล้วใช่ไหม
ดีใจจังเลยค่ะ นึกว่าได้เบอร์มาผิด คือ ดิฉันอยากจะติดต่อฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์หรือบริการลูกค้าอะไรทำนองเนี้ย ไม่ทราบว่ามีไหมคะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันฉัตราพรพนาวันนะคะ ไม่ทราบว่าวันนี้มีคนมาพบคุณหมอโชติวงศ์ถามเรื่องของดิฉันหรือเปล่าคะ คุณประวัน ใช่ค่ะ สามีของดิฉันเองค่ะ คุณช่วยอ่านคำวินิจฉัยโรคของคุณหมอให้ดิฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ เนียนอยากให้พี่โบลองคิดดูให้ดีนะคะ ผู้หญิงเราเก่งทุกเรื่อง แต่มักจะตาบอดเพราะเรื่องความรักทางที่ดี พี่โบน่าจะอยู่ให้ไกลผู้ชายห่วยๆคนนี้ไว้จะดีที่สุดนะคะ
เราจะฟ้องหย่าครับ เพราะคุณเนียนจงใจหลอกลวงคุณเป้ว่าท้องเพื่อบีบบังคับให้แต่งงาน
เตอร์
ถ้าคุณโบไม่รังเกียจ ผมอยากจะดูแลคุณโบและก็น้องบุ้งกีตลอดชีวิตนะครับ
ถ้าคุณโบพูดออกมาตอนนี้ว่ารักคุณทัก และไม่มีความรู้สึกพิเศษอะไรเหลือให้กับผมอีกแล้วผมจะเดินออกไปเดี๋ยวนี้ และจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณกับลูกอีกเลย